ดูด่วนคลิปทีมชาติไทยร้อนแรงที่สงขลาคิงคัพฟีเวอร์แน่นอน ชนาธิปปลุกใจช้างศึกวัยหนุ่มลุยสุดทาง อิชิอิฝึกซ้อมเตรียมทีมเข้มข้น ด้านซีเรียทาจิจัดเต็มมาสู้ช้างศึกเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับก่อนต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ยังคงเกาะติดเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้นในการไปลุยศึกฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยเกมแรกของทีมชาติไทยเราเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ 11 ตุลาคมนี้เวลา 2 ทุ่มเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่จะเป็นซีเรียพบกับทาจิเวลา 4 โมงครึ่ง ส่วนนัดชิงเนี่ยจะแข่งขันวันที่ 14 ตุลาคม เวลา 2 ทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Facebook ช้างศึก แล้วก็โทรทัศน์เนี่ยเป็นทางไทยรัฐทีวีนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับนำโดยมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น แล้วก็พี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชุดนี้ก็เดินทางถึงจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าไปเตรียมความพร้อมก่อนหลายวันเลยนะครับคุณผู้ชม โดยพอถึงที่จังหวัดสงขลานะครับบอกเลยว่าโอ้โห กระแสทีมชาติไทยที่นั่นคือ fever นะครับ ตั้งแต่ทัพช้างศึกลงเครื่องที่สนามบินสงขลาเนี่ย ปรากฏว่ามีแฟนบอลให้การต้อนรับกันล้นสนามบินครับคุณผู้ชม มาขอนักเตะถ่ายรูปมาให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยซึ่งเป็นภาพที่ดีมากๆ เห็นแล้วก็ปลื้มนะครับ เห็นได้ชัดว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยกระแสเนี่ยโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศ ยิ่งเราไปแข่งต่างจังหวัดได้เยอะเนี่ยมันยิ่งเข้าถึงเยอะขึ้น และจะเห็นภาพแบบนี้เยอะมาก เป็นภาพที่ดีนะครับ นักเตะทุกคนฮอตมากนะครับ พี่เจชนาธิป เอกนิษฐ์ปัญญา โจนาธานเข็มดี นิโคลัส มิเคลสัน บรรยากาศดีจริงนี่เป็นกำลังใจสำคัญให้กับนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ในการที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพมาครองให้ได้ นอกจากนี้นะครับในการฝึกซ้อมที่จังหวัดสงขลาเนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก แฟนไปแห่ชมเยอะมาก เขาจะเปิดให้แฟนบอลเข้าไปชม ทีมชาติไทยซ้อมกันแบบสดๆเนี่ย2วันด้วยกันคือวันที่ 7 กับวันที่ 8 ซึ่งบอกเลยว่าเป็น 2 วันที่อิชิจะให้นักเตะฟื้นฟูสภาพร่างกาย แล้วก็ยังไม่ได้ใส่แท็กติกอะไรเยอะเลยเปิดให้ดูซ้อมได้ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ จะทำให้กระแสคิงคัพเนี่ยมันน่าสนใจ แล้วนักเตะทีมชาติไทยจะได้พบปะกับแฟนบอลด้วย เป็นกำลังใจที่ดีก่อนจะลงเล่นคิงคัพ เป็นภาพบรรยากาศที่ดีผมเห็นด้วยนะ คือทีมชาติไทยเนี่ยต้องทำให้แฟนบอลชาวไทยเข้าถึงง่ายที่สุด มันจะเป็นภาพที่ดีแล้วมันจะส่งผลต่อผลการแข่งขันนะครับบรรยากาศดีมากอิชิอิในวันแรกก็ยังไม่ได้ติวเข้มอะไรมากนะครับไม่นักเตะฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นสัดส่วนใหญ่เพราะเพิ่งล้ามาจากโปรแกรมฟุตบอลลีกกันเดี๋ยวเขาจะไปใส่แท็กติกเข้มๆเนี่ยคือ90แล้วก็แข่งวันที่11ก็ถือว่าพร้อมมากๆนะครับอิชิอิพูดเลยนะครับเขาบอกว่าคิงคัพแน่นอนทีมชาติไทยตั้งเป้าคือชนะทั้ง2เกมและเป็นแชมป์รายการนี้ที่สำคัญอยากเห็นนักเตะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้มากที่สุดเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ หลังจากที่ฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปในฟุตบอลโลกได้เนี่ยก็คิดว่า2เกมที่เราจะเล่นที่ประเทศไทยจะเน้นให้นักเตะเข้าใจแท็กติกให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้พัฒนาต่อไปในอนาคตรวมถึงเตรียมความพร้อมสำหรับรายการชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีนี้ซึ่งในช่วงนั้นจะมีบางสโมสรที่ยังมีโปรแกรมลงเตะเขาก็ได้เตรียมงานล่วงหน้าไว้แล้วเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ทีมหากไม่สามารถส่งผู้เล่นมาได้ครบ ครั้งนี้มาแข่งขันที่ภาคใต้บรรยากาศดีมากนี่คือกำลังใจที่ดีให้กับทีมชาติไทยที่จะโชว์ผลงานดีและนักเตะจะแสดงประสิทธิภาพออกมาให้เยอะที่สุดเพื่อแฟนบอลนะครับส่วนพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับยืนยันชัดเจนว่าต้องการเป็นแชมป์ตอนนี้เขาหน้าที่เป็นกัปตันทีมใช่ไหมเขาก็ปลุกใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยได้ดีมากพี่เจบอกว่าการมาเล่นทีมชาติไทยแน่นอนว่าทุกคนมาจากต่างสโมสรแต่พอเล่นทีมชาติแล้วต้องรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อแฟนบอลชาวไทยเพื่อตราสัญลักษณ์ที่อยู่บนหน้าอก เขาได้มาเล่นที่ใต้ก็รู้สึกประทับใจถึงกระแสแฟนบอลและพอมาถึงแฟนบอลภาคใต้ต้อนรับทีมชาติไทยเป็นอย่างดีเขามีความสุขมากและเขาจะใส่เกินร้อยเพื่อพาทีมชาติไทยเอาชนะและคว้าแชมป์คิงคัพมาครองให้ได้นะครับบรรยากาศในทีมดีมากตอนนี้นะครับมีพี่เจชนาธิปเป็นศูนย์รวมคอย ให้น้องๆได้ ปรับสภาพแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน ถือว่าดีมากจริงๆพร้อมแล้วรอดูเลยนะครับเจอกับฟิลิปปินส์ 11 ตุลาคมนี้ 2 ทุ่มมันแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่ต้องซุยอัปเดตแบบสดๆร้อนๆนะครับบรรยากาศดีจริง fever มากๆใคร ยังไม่มีตั๋วก็ไปซื้อได้นะครับบัตรกำลังจะหมดแล้วบอกเลยว่ามันแน่นอนแล้ว เล่นที่ไทยยังไงอิชิอิก็ต้องชนะเพื่อเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าแล้วก็เป็นแชมป์คิงคัพให้ได้นะครับ นอกจากทีมชาติไทยแล้วไปดูความเคลื่อนไหวของชาติอื่นๆในฟุตบอลคิงคัพกันหน่อยนะครับฟิลิปปินส์ก็ประกาศรายชื่อไปแล้วไม่มีนิวเอเทริตนะแต่ก็มีทาบินาใช่ไหมก็ยังคงอันตรายอยู่ขณะที่ทางฝั่งซีเรียไปดูรายชื่อกันหน่อยนะครับซีเรียเป็นทีมที่ ranking สูงสุดในคิงคัพหนนี้นะครับอันดับ 92 ประกาศรายชื่อมาแล้วเนี่ยก็ขนนักเตะดังๆมาครบนำโดยโซเซลาน่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนนะครับประตูเลขมา3คนคือเอสตาบานเกเลลจากกาวินเมสในลีกอาเจนแล้วก็มีเอเลียสฮาดายาจากลีกสวีเดนนะแล้วก็อามัดมาดาเนีย กองหลังเนี่ยมีจากลีกเบลเยียม ก็คือไอฮามฮันอูซูจากทาเลลัว แล้วก็มีอามัดฟาคาจาก AIK โซนาหลุยอิกนาซิโออับราฮัมจากเอสตูเดนสเตทในลีกอาร์เจนตินา แล้วก็มีในลีกเอเชียอย่างโอมาดิยานีทาเออร์คูมาคอลิดคูโดกิล แล้วก็อาลีอัลดีนานะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยเรียกโมฮัมหมัดออสมันจากลำพูนวอริเออร์ติดทีมอีกครั้ง แล้วก็มีจากลีกอาร์เจนตินาคืออินดิเพนเดนเต้ก็คือเอสกาวฮัม มีอามารอมดอน เอลมาอับราฮัมจากสกอปปี้ AIK จากสวีเดน มีไซมอนอเล็กซานเดอร์อาบินจากซันเดฟอร์ด มูฮัมหมัดอาเนส แล้วก็มุตาฟาคูเนสกองหน้าเนี่ยมีจากลีกอาร์เจนนักเตะซีเรียค้าแข้งอาร์เจนตินาเยอะมากนะ โทเบียสเซเวล่าคาร์ดี้จากโรเซริโอเซนทัน แล้วก็มีโฮมัด เอลอัลซาคาดีจาก IFK วานาโมจากลีกสวีเดน แล้วก็มีโนอาเลออนซามูลแลนเดอร์ในลีกเดนมาร์กนะครับ แล้วก็มีเอเชียคือมามูดอัลมาวาส มามูดอัลอัสวาดแล้วก็มูฮัมหมัดอัลฮอรักนะครับ ก็เดี๋ยวซีเรียจะเดินทางมาถึงเมืองไทยวันที่ 8 ตุลาคม จะเจอกับทาจิ นอกจากซีเรียแล้วเนี่ย ที่เป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้ใช่ไหมไปดูทาจิกันหน่อย ทาจิก็ ประกาศรายชื่อผู้เล่นมาแล้ว โค้ชคือเกล่าเซกิลัสเซ่นะเป็นหัวหน้าผู้สอนชาวจอร์เจีย รายชื่อเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ค้าแข้งในลีกทาจิเยอะ มีอยู่ยุโรปไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีลีกอุซเบย์ด้วยอ่ะก็จะมีเนี่ยลัสตามยาติมอฟจากอัสติกอล มีโอเล็กบัคลอฟจาก FC ยูฟาแนวรับเนี่ยมีมานูเชซาฟารอฟ แล้วก็มีจากลีกที่เล่นจอร์เจียคือเมรูบอนคาริมอฟนะครับ แล้วก็มีกองกลางเนี่ย ชื่อเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ ก็จะมาจากลีกทาจิ แล้วก็มีลีกจอร์เจียเนี่ยมูโรดาลีอักนาซารอฟจากซามเตเดีย แล้วก็มีฟาวัตซอนอูมาโบเอฟจาก CSKA กองหน้าเนี่ยลีกอุซเบย์นะก็มีซารอมซามิเอฟกับดาเซซาลิปอฟจากเมตารักกับอัลดิยอน ทาจิก็เดินทางมาถึงเมืองไทยวันที่ 8 ตุลาคมเช่นเดียวกัน ในการเจอกับซีเรีย สนุกแน่นอนนะครับ ผมว่าทีมชาติไทยเราได้ประสบการณ์แน่ ๆ และที่สำคัญ ผมว่าเราสู้ได้สนุกแน่นอนติดตามเพราะตัวผู้เล่นแล้วก็จัดเต็มนะครับเราก็มีจากเจลีกจากยุโรป แล้วก็มีตัวดีๆ จากไทยลีกเข้ามาเยอะแยะมากมาย ก็ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆ เชื่อว่าหลังจากนี้กระแสจะคึกคักมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เปิดให้ดูซ้อม 7-8 ตุลาคมก็ไปดูกันได้ ไปส่งกำลังใจให้นักเตะนะครับ แล้วก็ ใครไปดูกันได้เลยนะ 11 ตุลาคมเกมแรกเจอกับฟิลิปปินส์โคตรน่าดูอ่ะพอเข้าสู่โหมดทีมชาติต้องบอกฟุตบอลไทยกระแสคึกคักเพราะสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยยังไงคนก็ดูนะครับก็อย่าลืมเชียร์กันคว้าแชมป์คิงส์คัพเพื่อสร้างกำลังใจให้กับอิชิอิและก็นักเตะทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ในการเดินหน้าต่อเพื่อไปลุยเอเชียนคัพแล้วก็ลุ้นไปบอลโลกในครั้งหน้าก็เชียร์กันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ต้องซุยมาอัปเดตแบบสดๆร้อนๆคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ